สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนมื้อนี้มาพบกับพ่อกับ
ว้าย
ซ่องบ่าวโมคือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้
ฮักเลยบอก
บ่าวโมได้มามัดเขา ซอย พ่อน้องมินนี่แม่น้องมินนี่ที่บ้านปังพี่น้องเอ้ย
โอ้ยปักเลย
กำลังสิลงมัดพี่น้องเอ้ยตอนนี้หลังจากพักผ่อนเพิ่นพักผ่อนแล้วก็สิลงมัด
เออสักแค่ท่านนี้คักเลยบอกแซ่บๆว่า ท่านนี้คักเลยเบิ่งได้นะ
โอ้ มัดลงมาที่เทิงผู้พี่น้องเอ้ย
เออเนี่ย
ที่เทิงผู้
อ่าเป็นยักษ์แบบสอบครับว่า
ห้องน้ำมาลงให้กินบ่
อ่ะกูไปเนี่ย
เอา
กูไปเนี่ย
กูไปกับผู้สาวจอยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องฮัทถามบ่มั่วกับบ่มาสักเถื่อพี่น้องมาทันใจเฮา
โอ้ยสาวจอยมาปลาพี่น้องนัดกันข้างในแล้วเพิ่นย่างมาปลาบ่หมู่โอ้ยเป็นสาวจอยเฮ็ดเส้นบ่หมู่ครับพี่น้องเอ้ย
อ้าว หมู่ว่ากาบ่มั่วเคยเห็นสักหมู่ว่ากาบาสนาง บาสิค่อยขาดซอยกะ
รถเขาเจ้าตายเขาบ่ได้ปั่นเขาว่านนี่กะ
อืม
อันนี้
มื้อเด้
มื้อนี้ก็ยังรถเขาเจ้ายังไปแปลงอยู่สาวจอยเอ้ย
ว่าเอารถว่าเอารถคันใหม่ไปยัง
จักยังบ่ฮู้น้องไผแม่
มารถกับตานั่นแต่รถบนบนน้ำมันนะ
แม่นมาคนเดียวพี่น้อยมื้อนี้ก็สาวจอยไปมาป่าเพิ่นคิดตัวว่าบ่าวโม
แต่สามข้ามาคือมือนำกันพี่น้องเออ
ครับเมื่อเมื่อนำกันกับสาวจอยเพิ่นว่า
ไม่ใช่ให้ ให้พอน้องอายเมื่อก่อนนะแบบมีแบบทางมานะ
เออ
อืมแต่มาซอย
มื้อเช้านี่จะย่างมาลีนี่
หมดแล้วขี่รถพอน้องอายมา
มานำกันสองคนนะ
อืม
เออ
มาถ่าเจ้ามาตะเถื่อเนาะ
โอ้ยผมบ่ไปบอกว่ามาสู่อยู่เฮือนเด้อก็บ่ไปสู่เอ้า
โอ้ยว่าแล้วโทรหากันจะหมดติปิดนิดพี่น้อย
คอยสร้างเบ็ด
เออโทษ
อันนี้สาวจอยเป็นตะกร้องให้พี่น้องบ่าวโมสิลงมัดขาโพเด้
ฆาตกรพนะมัดขานะปะ
ถึงจะแล้วว่า
อืม มัดข้าวพี่น้องลายคนสมวนนะ ผู้ชายอยู่แจ้ข้างหน้าพี่น้อง เออ
มัดหลายคนม่วนนะพี่น้องเอ้ย
แมน
แล้วไว้
สวัสดีพี่น้อง
พอน้องอ้ายพี่น้องเพิ่นก็มานะ
มา ขาวน้อยปานเด้อ
น้องเดือน
เดี๋ยวมาถอยทั้งที่
ฝากช่องน้องเดือนเด้อพี่น้อง
อืม
ยายบริมาเดี๋ยวพี่น้องขอไปน้ำลาย
ชอบน้องเดือนพี่น้อง แต่น้องเดือนผมบ่ได้มาดอกพอผมมาแทนนะ ว่ากินกะจีวัดข้อเด้
ว่าช่วงนี้วิวหลักร้อย วิวบื้นร้อย
เยี่ยม ทั่วหมัด หมัดปะ เอาเจ็บมือน้องอ่อน น้องคนข่าวพี่น้อง
เขาจะเขากุ๊บจะไหน
อะไรกรุ๊ปคุณเด้ คุณได้กรุ๊ปนะเออ อ่ะคือว่ากรุ๊ปน้องมดนะ บ่อืม มาคือไหวเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แก่ข้าวก็ไหวพี่น้องมัดข้าวก็ไหวพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ๋ยมันนี่นะรอบแรกก็มามาดได้ในนี่พี่น้อง
โพดเนาะ เออ รอบแรกก็แล้วว่ามื้อกันแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องสเกมพรข้าวพี่น้องพอ สุดเร่งเลยพอ
ไปขึ้น แม่น
มาเดิมมาเดิมมัดข้าวพี่น้อง พายบ่มักก็เสียใจนะจ้า
ถ้าบ่ได้มาข่าวเสียใจเนาะชาวจอยเนาะ
แม่รอบสุดท้ายพี่น้อย
รอบสุดท้ายพี่หน้าบ่ได้สิได้มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็
รอบสุดท้ายจ้า
พี่นี่คือสิบ่ได้มาแล้ว
เกียร์ขากับรอบสุดท้ายพี่น้อง
แม่น
อืม พายบ่มักก็เสียใจนะจ้า ค่ายมันแดดนะ
พอมอต้ามาดขาวว่าอ่อน
มาคันพอใหญ่เลยฮะบะ มัดพอเขา มัดข้าว พอใหญ่ฮะวะ ไม่ไผมัดเลยฮะ เจ้ามัดฮอดเดียวเจ้ามัดสองหอบ
เฮ้ยพี่ก็รอบเดียวพี่ก็สอง
ว้าย
แต่บ่เบิด
สองมัดหอบไปเลยพี่น้องมันได้สอนพี่น้อง สองหอบไปเลยห้ามัดนะ
มามาบ่ได้ดิสองหก
อืมกระดึงแห้งๆน่ะกลัว
ว้าดึงตัวตอกสิขาดดึงดึงบ่แห้งซะโจนี่ครับพี่น้องเอ้ย
อืม
ดึงบ่ได้ถอกตอกสิขาด
อืม โอ้ มีแต่ทาปั่นอย่างเดียวพี่น้อย
ปลาปั่นเลยเอาเลย
อืม
สามมื้อนี่แหละสี่มื้อนี่แหละ
สี่ว่ะสี่คือหา หานะ อืมทารถปั่นข้าวพี่น้อย
มันอยู่ห้องใต้จะว่าเอา
อืม
เขาปลา
อืม
ใกล้แต่วิทย์พ้นก่อนนะ
ข้ามันวิดพ้นอ่ะนะต้องดอก
น้องคุณว่าแต่บ้านขึ้นมานั้น ท้องสุดเลยแบบ
ครับปั่นข้าวว่ายังบ่มาเลยจ้ะ
เจ้าให้ได้ปั่นบ่
น้องเอียงพูดผ่อนข่าวไว้นะน้องเอียง พูดผ่อนข่าวไว้นะ
แม่ บ่มีเงินสิจกกันชาวจอย
เออเธอขาดเยอะไปเนาะ
หายเนาะ
แม่น
บ่มีเงินสิซื้อซะเด้อจก
อืม เออตอนนี้ยังบ่บ่ทันทันแล้วเนาะทางนี้นะ
คันเฮาบ่เศร้าห่มนี่แล้วนะได้เฮ้ยมัดเขา
แม่แล้วแต่เฮิงนะ มาลากก็สิค้นข่าวต่อพี่น้อง พักผ่อนบ่ <laughs> ใช่แล้วแต่เฮิง
เศร้าห่ม
เสาห่มบ่ ทีมงานทางพูดเก่งเนาะ
เฮ็ดแล้วไว้หลายพี่น้องเอ้ยพระเจ้าสิย้าน
แมน อืม
แต่ขนาดเกี่ยวก็ยัง มาสิบเอ็ดโมงยังแล้วเฉย
ตึ อืม แล้วเซยพี่น้องแต่ถ้ามาสวยนะ
ผมมาสิบเอ็ดโมงผมมาสิบสองโมงผมมาบ่ายโมง
<coughs> อืม ยังแล้วบ่
เกี่ยวกันอะ
สี่โมงนะ
หมอแมนกับหมอตากับหมอดุย เฮงก็มาสี่โมง
สี่โมงแรง
เออ
อื้อหือ
สี่โมงแรงเลย
สี่โมงแรงวะ
โมง
หัวนี่ขึ้นแล้วบ่
หึ
หัวนั่นนี่ขึ้น
กำลังขวมมาเพื่อขังเบื้องนี้
อืม
กำลังขวมมาให้ควงตัวหมัดแล้วเมื่อกี้นี่
หัวมากว่ะ
หัวหน้าโทรเอาเถอะ มันยังบ่ได้
ดวนดวนว่าเออ ทีแรกเพิ่นเกียร์ข่าวเนาะ
บ้านมาแต่บ้านน้ำมาเกลือเผื่อหน้าเผื่อสิฮอด
ว่า เร็วมารถจ้า
ข้าวกว่านาทีนี่เขาขี่รถนี่
มือซ้ายมือขวาพี่น้องเอ้ย ตบซ้ายตบขวาจ้า มือซ้ายมือขวาพี่น้องเอ้ย มือซ้ายมือขวากันลบหน้าลบหลังอยู่ อืม
โยม
ว่าลุงว่าตาพี่น้องมือซ้ายมือขวา ปลาหาตัวนี้นั่นต้องเคลียร์เนาะครับเกี่ยวนี่ นี่น้องเท้ามาครับมาเอาเลย
โอ้ใช่จ้ะ
น้องเท้านี่ นี่มันจะค่อยมาเอานี่
เอาเข้า
อืม ไปเฮิงแล้ว
บุ้งลายเนาะ
โอ้ลายแล้ว
ลายมันใหญ่ว่าอยู่เนาะ
อืม อืมเธอสิเดะพี่น้อย แต่แป่งแป่งเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
แดดพี่น้อยอืม
เนาะหมมีบันไดเนาะมือเนาะ
แม่น
เมื่อวานแห้งขาดมือ
<coughs> นะ
มีลม
แม่น จะงัดขักเนาะ
อืม
สงัดกระแดดพี่น้องกระล่มพร้อมเข้ากันอลำเลย
เข้ากันอำลำเลยบอกเขา
แม่น ทั้งแดดทั้งลมบ่
แล้วจอยเมื่อนี่สิเมื่อน้ำไผ่เฮ้ย
บ่ามูจ้า
อ้าว สิทิมพรสิทิมพอน้องอ้ายเลย
จะให้พอน้องอายเมื่อก่อนจ้าแบบว่ารับมีเวียกเนาะ
อืม
ชาจ้าชาจ้าอยากบินเอาไปพี่น้อย
อืม
โอ้อยากบินเอาอยู่ซะจ่อยนะซะ
อยากบินบินบ่ได้นะ
โอ้
ใจอยู่นะ
อืม
ก็มีปีกอยากบินบอกว่าสิมากระด้งพัดใส่แขนอยากจะบิน
ว่าบัดถือเขายิงลงมาเด้
เออแต่ถ้าเขายิงมามันสิบ่บ่
เออ เจ็บแท้เนาะซะจ่อยเนี่ย
พี่รักเขาสิมาให้พี่รักเขาสิมาให้อยู่บ้านเขาสิไล่ไปทางป่าทางดง
อืมแล้วเขาก็ไล่หนี้ไปบินเอาค่ะ
น่าเออคือแปลกทักสิว่าเออบ้านเฮาคือบ่มีนก มามามันมาสากันแล้ว
เออปีนี้เจ้าท่านได้หมัดเข่าซอยได้นี่น่ะ
ๆเออ
ผู้สาวก็มาได้นี่
ผู้สาวโสดได้ได้ ผู้สาวโสดได้ได้
แล้วสูตรด้วยเนาะ
สาวอานอายุผู้บ่าวนี่
เอาสะออนอายุผู้บ่าวนี่
พอมีผัวได้ดิ
สาวจอยน่ะมีผัวแล้วสาวจอยน่ะ
แม่นะ สวัสดี ครับพักผ่อนข้าว แดดแดด แดดที่เท้า อืม
ไก่กับจักสิตัวน้อยตัวใหญ่
กิน กินผลข้ามกับข้ามก็เบิดเลยเนาะบ่อิ่ม กาสานะฮะ
มาประควรแล้วพี่น้องบ่าวโมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวโมนี่เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
มันว่าอยู่ได้มือตันน่ะก็ห้ามบ่ได้มามัด
ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวโม
บ่มาโตเป็นยังดอกจะแหละเอ้ย